นี่จะเป็นทุ่งดอกสิงโตนะคะเนี่ย ทุ่งดอกฟันสิงโต สามสาวนะคะ โอ้ยฝนตกโปรยๆมาเดินออกกำลังกายกันค่ะเราเดินมา ถึงสนามกอล์ฟเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องสุดยอดเลย เราก็จะเดินทางกันต่อนะคะ โอ้โอ้ผู้ใดมักตีกอล์ฟมาเด้อค่ะ โอ้ ครั้งแรกนะคะที่หยกเดินมาเห็นสนามกอล์ฟของประเทศอังกฤษหยกอยู่มาสิบห้าปี ภูมิใจนะคะเนี่ยแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วย เดี๋ยววิ่งตามเพื่อนก่อนนะคะเดี๋ยวไม่ทัน วิ่งวิ่งค่ะเดี๋ยวไม่ทันเพื่อน เสียงวิ่งนะคะ สาม นู่นสนามกอล์ฟนะคะ เราวันนี้หยกพาเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง มาดูวิว สวยๆ ธรรมชาติกันนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายค่ะ วันนี้เดินก็ประมาณห้ากิโลไปกลับก็สิบโล สตาร์ทเดินกันที่แปดโมง ก็คงกลับประมาณ สิบเอ็ดโมงเที่ยงนะคะพักผ่อนสามชั่วโมงก็เลิกงาน ดูบรรยากาศวิวข้างทางกันไปนะคะ ส่วนมากเดี๋ยวจะเดินไม่ทันเพื่อนค่ะ เราก็ได้ทั้งเดินทั้งวิ่งนะคะวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นไร่ข้าวฟ่าง ถ้าบ้านเราก็ทุ่งหญ้าทุ่งข้าวนะคะ ปลูกข้าวประมาณนี้ ประเทศเขาก็จะปลูกข้าวฟ่างแล้วก็ดอกเหลืองๆที่ผลิตน้ำมัน อันนี้ข้าวฟ่างก็จะเป็นผลิตขนมปังซีเรียลประมาณนี้นะคะ ที่เป็นพวกแป้งนะคะ เพราะว่าบ้านเขาจะไม่ค่อยนิยมทานข้าวมากเขาจะทานเป็นพวกขนมปัง นะคะ นี่เขาจะเรียกกันว่าข้าวฟ่าง เดี๋ยวเวลาช่วงที่มันโตนะคะที่เป็นดอกเหลืองๆจะจะมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องดูอีกครั้งนึงนะคะ รูปบ้านหลังนั้นนะคะบริเวณใหญ่มากเลย มีสนามฟุตบอลด้วย บรรยากาศดีมากค่ะ โอ้ เจอป่าบลูเบลด้วยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยนะคะ ข้างทางมีทุกรสชาติ นะคะมีป่าบลูเบลด้วย นะคะ ได้บรรยากาศสวยๆอาจจะได้ยินเสียงเหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะว่าหยกเป็นคนที่ เดินไม่ค่อยเก่งเหมือนเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวสักพักหยกก็จะวิ่งตามเพื่อนแล้วนะคะโน่นเพื่อนอยู่โน่นค่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยวหยกวิ่งตามเพื่อนก่อนนะคะฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ วิวสวยๆนะคะ ของประเทศอังกฤษ นะคะมาให้พ่อแม่พี่น้องชมกัน นะคะจะเป็นป่าบลูเบลที่หยกทำวิดีโอนะคะโน่นนะคะเดินกันถึงจริงๆค่ะ นะคะเราก็จะแวะไปดื่มกาแฟ กันที่บ้านเจ้านายนะคะโน่นก็จะเป็น แบะแพะหรือว่าแกะนั่นเองนะคะโอ้งามหลายเด้อ นะคะโอ้ถึงจุดหมายแล้วค่ะห้ากิโล ถึงแล้วนะคะจุดหมายในการเดินทางห้ากิโลผ่าน ไม่รู้กี่ภูเขานะคะ เราก็จะไปนั่งดื่มกาแฟชิลๆที่บ้านเจ้านายกัน ช่วงนี้นะคะเดินมากค่ะดูสังเกตนะคะรองเท้าติดดินค่ะ โอ้ยไม่ใช่ค่ะขี้ดินติดรองเท้าค่ะเอาเช็ดกันใหญ่ค่ะ นะฝนมันตกหนักเป็นกิโลเลยนะคะอ่าสู้ๆแล้วค่ะจุดหมายปลายทางโอ้ยบลูเบลสวยงามมาก
เดินถึง
ป่าที่หยกมาทำคลิปนะคะ โอ้ยสุดยอด เดินกัน จากที่บ้าน นะคะ มาถึงนี่เลย นะคะ สุดยอดจริงๆยกนิ้วโป้งให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่น้อยกาแฟเดินกันมาห้ากิโล
กาแฟขนมปังค่ะโอ้ยหิว น้องอีแม่
อืม ตั้มกะตั้ม
ตำเกี๊ยว
จี หลังจากเดินมานะคะก็ถึงตลาดนัดค่ะ ไปซื้อของนะคะ เดินเหนื่อยหาผลไม้กินก่อนจ้า ค่ะ เป็นตลาดนัดวันศุกร์เสาร์นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ จ๊ะเอ๋น้องนุช พี่อยากกินบักส้มเขียวหวานพี่เลยย่างมาพี่ มีบ่น้อไปน้อมาเจอน้องนุชพอดีนะคะจ๊ะเอ๋เลยบักส้มเขียวหวานมีไหมน้อ โอ้มีแต่หน่วยใหญ่ๆ มีลูกพีชนะคะส้มเขียวหวานก็มีคนซื้ออยู่แล้วเข้าไม่ได้นะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ผักซี่ค่ะผักซี่ โอ้บักส้มค่ะบักส้ม จับเบิ่งดู ป๊าดไปแข็งแต่นุช สิปอกได้บ่ล่ะแม่ บ่ เออ อ๋อ อันหน่วยงามๆก็จะเป็นจั่งซี้ค่ะเรามาสวยเราบ่ทันนะคะ นี่ค่ะส้มเขียวหวาน นี่นะคะ ขายต้นเอ๊ยขายต้นไม้ที่ค่ะสวยมากเลยนะคะ โอ้มีต้นเฟื่องฟ้าด้วยค่ะ อืมเพิ่งเห็นว่าประเทศเขาก็มีเฟื่องฟ้าขายเนาะ อ๋อสิบแปดปอนด์ เป็นเงินเราก็สิบปอนด์ก็สี่ร้อย สามสิบ ประมาณเจ็ดแปดเก้าแปดร้อยกว่านะคะเนี่ยเฟื่องฟ้าแปดร้อยกว่านะคะ อ๋อบ้านเราเขาก็มีเฟื่องฟ้า นี่ต้นมิ้นท์ค่ะ มิ้นท์นะคะมิ้นท์มิ้นท์มิ้นท์นะคะก็คือ ไปสวยนะคะ โอ้ สวยงามค่ะอันนี้ต้นอะไรไม่ทราบนะคะ อันนี้ก็เห็นมีขาต้นอะไรก็ไม่ทราบ สวยมากเลยค่ะสวย สวยมากเลยค่ะเห็นไหมคะ โอ๊ย ชมสวนกันค่ะจากเดินป่าเหนื่อยๆนะคะโอ้มีเบี้ยมะเขือด้วยมะเขือด้วยค่ะ อ๋อนี่มีเบี้ยมะเขือเหมือนบ้านเราเลยค่ะเนี่ย นี่ มีมะเขือด้วยนะคะเบี้ยมะเขือนี่เห็นไหม Tomato นะคะจักบาทวะเนี่ย โอ๊ยมีผักกาดด้วยนะคะ โอ๊ยอิหยังนี่ พริกบ่ ต้นละหนึ่งปอนด์ค่ะอุ๊ยกระถางละหนึ่งปอนด์ค่ะโอ๊ยมีเบี้ยพริกด้วยค่ะ นี่มีเบี้ยพริกนำนะคะต้นละหนึ่งปอนด์เห็นไหมคะเนี่ยโอ๊ยดีๆเนี่ยๆใครมีสวนนะคะน่าซื้อไปปลูกเลยเนี่ย นะคะโอ้สุดยอดๆ